สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผม MILITIA-WORLD กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับจรวดหลายลำกล้องแบบ DTI-2 นะครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับจรวดหลายลำกล้องแบบ DTI-2 นะครับเป็นจรวดหลายลำกล้องซึ่งได้ถูกพัฒนาต่อยอดนะครับขึ้นมาจากจรวดหลายลำกล้องแบบ SR4 นะครับซึ่งเป็นของจีน โดย SR4 เนี่ยมันก็ได้ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากจรวดหลายลำกล้องชื่อดังนะครับที่ได้มีการประจำการอยู่ในหลาย ๆ ประเทศในแถบบ้านเรานะครับก็เจ้า BM21 นั่นเองนะครับ เจ้า BM21 เนี่ยก็ได้มีการประจำการอยู่ในทั้งกองทัพกัมพูชานะครับและก็กองทัพเมียนมานะครับรวมถึงกองทัพเวียดนามด้วยนะครับก็ได้มีการประจำการมันอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าจรวดหลายลำกล้องแบบ SR4 ของจีนนะครับก็ได้มีการไปเหมือน Copy นะครับทำวิศวกรรมย้อนกลับเจ้า BM21 มานะครับแล้วก็สร้างมาเป็น SR4 นะครับส่วนเจ้า DTI-2 ของไทยเนี่ยก็เหมือนกับว่าไป Copy SR4 มาอีกทีนะครับไปพัฒนาต่อยอดมาจาก SR4 แล้วสร้างเป็นของไทยเองนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสมรรถนะของเจ้า DTI-2 เนี่ยก็น่าจะมีสมรรถนะที่สูงกว่าเจ้า BM21 นะครับเนื่องจากเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อขึ้นมาจาก SR4 ซึ่งพัฒนาต่อมาจาก BM21 ทีนะครับรวมถึงความใหม่ของมันเนี่ยก็ถือว่าใหม่อยู่นะครับเจ้า BM21 เนี่ยประจำการมา 30-40 ปีนะครับตั้งแต่สมัยสงครามเย็นแล้วนะครับแต่ว่า DTI-2 ของไทยเนี่ยเพิ่งจะสร้างได้ไม่ถึง 10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นความใหม่ของมันเนี่ยก็จะมากกว่านะครับ โดยเจ้าจรวดหลายลำกล้องแบบ DTI-2 นะครับเป็นจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรนะครับซึ่งในหนึ่งแผงยิงของมันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 20 นัดนะครับ สามารถทำการยิงให้หมดทั้ง 20 นัดได้เนี่ยในระยะเวลา 20 วินาทีนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือยิงออก 1 นัดต่อ 1 วินาทีนั่นเองนะครับ โดยเจ้าจรวดหลายลำกล้องแบบ DTI-2 นะครับ มีระยะยิงที่ค่อนข้างจะไกลมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรถึง 40 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งไกลกว่าจรวดหลายลำกล้องเจ้า BM21 อย่างมากนะครับ เจ้า BM21 เนี่ยสามารถยิงได้ถึงเพียงแค่ 30 กิโลเมตรนะครับ ก็เท่ากับว่าเจ้า DTI-2 ของไทยเนี่ยสามารถยิงได้ไกลกว่า BM21 นะครับ อยู่ที่ระยะประมาณ 10 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ โดยเจ้า DTI-2 นะครับ มันสามารถทำการติดตั้งอยู่ได้ทั้งบนรถหุ้มเกราะนะครับ ซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะล้อยาง เป็นรถเหมือนรถบรรทุกนะครับล้อยาง ซึ่งเป็น 6x6 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ นำมาติดตั้งในรุ่นแรกของมันนะครับ แล้วก็สามารถนำมาติดตั้งแทน SR4 นะครับ มาติดตั้งแทน SR4 บนรถบรรทุกของ SR4 ได้เช่นเดียวกัน รวมทั้งมันยังสามารถเอามาติดตั้งบนรถหุ้มเกราะสายพานนะครับแบบ Type 84 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากจะนำมาติดตั้งแทนนะครับ ก็เท่ากับว่าเจ้า DTI 2 เนี่ยสามารถติดตั้งได้บนรถบรรทุกเนี่ยถึง 2 คันนะ2แบบ แล้วก็สามารถติดตั้งบนรถหุ้มเกราะสายพานได้อีก 1 แบบเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าติดตั้งได้หลายที่หลายทางมากนะครับ ติดตั้งได้หลายรูปแบบมาก โดยกองทัพไทยนะครับก็ได้มีการนำเจ้า DTI 2 นะครับเข้ามาประจำการเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ในกองทัพบกของไทยนะครับ มันก็จะเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บนะครับทางด้านของจรวดหลายลำกล้องของไทยอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากจรวดหลายลำกล้องเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยนะครับไม่ค่อยจะมีจรวดหลายลำกล้องประจำการสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ อย่างกัมพูชาหรือว่าเมียนมานะครับที่มีประจำการกันหลายระบบมากนะครับ เจ้า DTI 2 เนี่ยก็จะถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการประจำการจรวดหลายลำกล้องในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยกองทัพของไทยก็ได้มีการพัฒนา DTI เช่นเดียวกันนะครับ เป็นรุ่น DTI 1 แล้วก็ DTI 1G นะครับ ซึ่งไว้ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะนำเจ้า 2 รุ่นนี้มาพูดบอกกล่าวให้ฟังอีกทีนะครับ โดยเจ้า DTI 2 นะครับยังได้มีแผนการที่จะนำมาประจำการในกองทัพเรือด้วยนะครับ นอกจากกองทัพบก เนื่องจากว่าในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ทาง DTI นะครับได้มีการนำเจ้า DTI 2 เนี่ยมาทดสอบนะครับที่บริเวณทะเลอันดามันนะครับ ทดสอบการยิงเป้าหมายในทะเลอันดามันนะครับที่สนามยิงปืนใหญ่ฐานทัพเรือพังงานะครับ ซึ่งผลทดสอบประสิทธิภาพเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะครับ มันสามารถโจมตีเป้าหมายซึ่งเป็นทุ่นนะครับอยู่ในทะเลอันดามันได้ในระยะ 40 กิโลเมตรนะครับ โดยมันสามารถปฏิบัติงานร่วมกับเรดาร์และก็อากาศยานของกองทัพอากาศได้ด้วยนะครับ เอาง่ายๆก็คือใช้เรดาร์ของเรือรบและก็อากาศยานเนี่ยในการชี้เป้านะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลมายังตัวของตัวรถบรรทุกนะครับ แล้วก็ให้รถบรรทุกของจรวดเนี่ยทำการยิงจรวดได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันมีความหลากหลายมากนะครับ ในอนาคตก็อาจจะได้เข้ามาประจำการในกองทัพเรือก็ได้นะครับ หรืออาจจะนำมาติดตั้งนะครับ อยู่บนพวกเรือสนับสนุนการยกพลขึ้นบก หรือเรือยกพลขึ้นบกต่างๆนะครับ ในการโจมตีชายฝั่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นจรวดประเภทปูพรมนั่นเองนะครับ การที่จะนำมาใช้โจมตีปูพรมนะครับ ในการยกพลขึ้นบกก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับก็ช่วยกันลงไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MILITIA-WORLD กันด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ